สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ มาครับพี่น้องมามื้อนี้แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ได้ต้มแซ่บปากหนามครับพี่น้อง เอาแบบซดน้ำโก้กๆนะครับนะมีแจ่วมาจุพร้อมครับได้ทั้งต้มได้ทั้งจุนะครับต้มแซ่บนี่สิเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะครับแจ่วก็เปรี้ยวครับมื้อนี้ครับมื้อนี้คิดอยากเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับผมเอาแกล้มกับผักสดครับพี่น้องผักสดมีเป็นผักกาดกรอบต้นหอมแตงกวาแล้วก็มีเขือมาทางนี้นะครับพี่น้อง กับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับอืมแนวขาดบ่ได้ก็แม่นแนวนี้แหละครับ ป๊าดต้มเปื่อยๆนี่มันก็คักโพดแล้วครับแนวนี้ครับ ต้มถิ้มไว้เปื่อยๆใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆครับพี่น้องมาครับแซ่บๆนำบ่าววันเลยครับผมแจ่วนี่ก็แซ่บขนาดนะครับนะ อืม อืม ต้มเป็นชิ้นจั่งซี้ครับ ทางนี้บั้ง มันสิได้เปื่อยดีครับ อืมคักขนาด หอมขนาดเลยแจ่วนี่ ใส่พริกขั่วนี่ครับเอาแบบเป็นชิ้นจั่งซี้ครับ ราดพริกขั่วเข้าไป อื้อฮือ อืม คักขนาด อืม มันยำดีแท้บัดนี้ ป๊าดคักแท้ แซ่บครับนี่จุแจ่วนี่ได้นำพร้อม นี่จั่งซี้ครับ อื้อฮือ กำลังพอได้กินครับ อืมยำดีขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย กรุบกรุบกรุบดีขนาด อืม อืม อื้อฮือ อืม แซ่บครับโอ้ยคักขนาด อืม อืม เต็มปากเต็มคำเลยเนาะ คักขนาดครับ เข้าแก้วดีขนาดเนาะบัดนี้เนาะ มันบ่เหนียวปานใดหรอกครับนี่ แต่บางคนมันฉีกจั่งซี้ได้ครับ อืม แซ่บขนาดเลย กิโลหนึ่งครับผม จุแจ่วครับอืม เน้นๆครับ แจ่วนี่ก็แซ่บขนาดเลย อืม อืม แซ่บของแท้ครับ สุดยอด อื้อหือ ป๊าด คักแท้ครับแซ่บแฮง ถือว่า ผ่านเลยครับผมเนี่ย กับแจ่วเปรี้ยวเนี่ย อืม ชิ้นนี้เปื่อยดีขนาดครับ ชิ้นแรกบ่เปื่อยเท่าชิ้นที่สองครับ เบิ่งชิ้นนี้ครับ นี่ เน้นๆครับ จุ อื้อหือ เด็ดมาก อืม อืม สมชื่อว่าต้มแซ่บแซ่บอีหลีครับ อืม เด็ดขาดขนาด อืมแซ่บ ข้าวสิหมดติ๊บแล้วครับจกไปจกมา นี่ครับใส่แก้วเข้าไปอืมคักขนาด เน้นครับพี่น้อง อืม คักขนาด อืม ซดน้ำตามครับ ป๊าด จั่งซี้เด้อครับ จุแจ่วแล้วก็ซดน้ำตามพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีขนาด เนี่ย อืม กิโลหนึ่งครับ อืม อยู่จังมั่งครับพี่น้อง แซ่บสมอยากครับ หอม หอมกลิ่นเนื้อ เปื่อยๆจักหน่อย ชิ้นแรกบ่เปื่อยคักปานใด แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เคี้ยวกรึบกรึบกรึบ กินสองกินสามนี่เปื่อยดีขนาดครับ เอ้าพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับสิได้แซ่บๆครับผม อยู่จังมั่งครับบ่าววันมื้อนี้ครับ ป๊าดเปรี้ยวนี่ก็จี๊ดจ๊าดหอมดีแซ่บคือกันนะครับนะ บ่เอาขมมื้อนี้ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง คักขนาดครับ อยู่จังมั่งครับผม เอ้า มื้อนี้วันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เออ ลืมฝากเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามมันขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้วันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ